ตาไหนจะได้เป็นฆาตกรบ้างเนี่ย เขาแต่งตัวกันเท่มากมากค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะคะน่าเบื่อมากเลยไม่รู้จะเล่นแบบไหน ได้ค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เราเล่นแบบ Murder Mystery ค่ะ วันนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ไป
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปลุยกันเล
ค่ะ ไปกันเลย
ย
โอ้สวัสดีทุกคน ตอนนี้ ฆาตกรอยู่ไหนเนี่ย
ว้า ว
โอ้ หรือว่าน่าจะใช่ ยังไม่จบ
มีกล่องด้วย
ว้าว มีน้ำตกด้วย
มีกล่องด้วย
โอ้
กล่องสมบัติ
มีคนด้วยค่ะ โอ้
โอ้โหดาบทอง
นอนนี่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 นอน
ดาบทองด้วย ดาบทองด้วย
นอน เยอะจริง เย้ ในที่สุด เย้เย้เย้ ก็เป็นอันนั้นได้แล้ว หรือว่าฆาตกรนะ ฆาตกรหรือเปล่าคนเมื่อกี้
ใช่ เขาถึง
อ๋อไม่ใช่ฆาตกร เป็นคนนี่แหละทุกคน เป็นนายอำเภอ
นายอำเภอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
อันนี้ฆาตกร
ฆาตกรคนนู้น นี่ไงทุกคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้หญิง
เขาแต่งตัวกันเท่มากมากค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง เท่จนเท่บอกไม่ถูกอะค่ะ
อ้าว โบสถ์ข้างใน พี่ดามาโบสถ์ข้างใน
โหวตข้างในพี่โหวตแล้ว ขอให้เป็น <laughs> ผู้บริสุทธิ์
โอ้โห
จริงๆแล้วก็เป็นได้แค่ผู้บริสุทธิ์นั่นแหละ
อยากเป็นคน
เป็นเจ้าหญิงนิทราพี่ขี่ม้ามาจูพิษหน
เราที่ขี่ม้ามาจูพิษหนู
ู
อยากมีเวทมนต์คาถาพิเศษ
มาหาตุ๊กตากันไม่ใช่ตุ๊กตาฆาตกร
ไม่เป็นไร
อุ้ยทุกคนมันมีคนด้วย นั่นน่ะ
อยากเป็นเจ้าหญิงจะมี
ทุกคนเห็นไหม ว้าว ใครอะ
อยากมี
โอ้ตาย ทุกคนเราตายอ่ะ ตายอ้าวถ้าเรายังไม่ตาย
เอ้ย
ตายนอน
หัวสั่นเลย
โอ้ตอนนี้เราก็ดูเพื่อนอยู่นะคะ
แต่
อุ้ยเพื่อนใครเป็นนะเมื่อกี้จำได้ นี่ไงคนนี้เป็นนะคะนี่อะไรอ่ะเนี่ยแหละคนนี้เป็นค่ะ แล้วก็สองเพื่อนอู้เพื่อนโหดจริงๆนะคะ
แต่
ศพน้องตายค่ะ
เต้นไปด้วย
ว้าว ว้าวระหว่างนี้เราก็มาเต้นรอกันค่ะ นาก็นะมาแน่ตายได้วอเอเอวอเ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 อวอเอโอ
มีคนยิง
เอโอเอวอเอ เขาคือนายอำเภอ นายอำเภอผู้บริสุทธิ์ ว้าว วอเอเอวอเอ เอ เอ
นายอำเภออยู่ไหนอ่ะ
เอวอเออู วอเอเอ เพื่อนๆโหลดเสร็จยัง
นายอำเภออยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย นอนลงราบกับพื้นเลยนะเพื่อน
ไม่เจอ เลย
โอ้ยเล่นยังไม่เสร็จงั้นเราไปส่องเพื่อนดูก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเหลือคนนี้และ
เต้
คนนี้
น โอ้มือบ๊ายบา
เหลือคนนี้คนเดียวที่จะรอดได้ทุกคน
ย
จะรอดหรือไม่มารุ้นกันเถอะ
มาลุ้นกันเถอะ มาลุ้นกันเถอะ
Q E คนนี้เขาโหดมากโอ้คุณสงสัยจะรวยแล้วมั้งคะเนี่ยดู คนดูดิโอ้เงินเยอะเป็นกำเลยใช่ไหมผู้ชายคนนี้อยู่ในนี้ไม่ใช่หรอ
เงินเยอะเป็นกา
อ๋อไม่ใช่ออกมาแล้ว มีเพื่อนบ้านด้วย โอ้โหแล้วก็นอนแบบ ไม่ได้นอนหรอกค่ะนั่งชิวๆอ่ะชิลแบบ
นั่ง ชิวริมมหาทราย
อย่างชิล ไม่ใช่อันนั้น
วี
คิดว่าจะรอดไหมเพื่อนยาก
รอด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 
เพื่อนมันไม่รอดหรอก
รอดข้างในเราไม่รอด
โอ้ย เพื่อนระวังนะเพื่อนนะ โอ้
มันไปไหนแล้วฆาตกร
ยเพื่อน
ฆาตกรไปไหนแล้ว ฆาตกรมันกำลังจะขึ้นมา
ฆาตกรมาแล้วทุกคน ผ่านเพื่อนแล้วเย้ผ่านฆาตกรชนะ ยังไม่ชนะอีกเหรอ ตายเหรอ
อ้าวจบ
คืออะไร คืออะไร
ผู้เล่น
อ้าวฆาตกรชนะทุกคน ตายอ่ะ นายอำเภอตาย นายอำเภอตายทำไม
อยากเป็นนายอำเภอ
ทำได้ลงคอ
อยากเป็นนายอำเภอ
นี่ทุกคนเอาวันนี้ทุกคน มาเอาวันนี้
ไปเลือกด่าน
โอ้ยไม่เอาด่านซ้ำโอ้น้องช้ามากทุกคน น้องเหมือน โอ้ยยืนรอ แล้วเราไปดูคนสร้างแมปกัน อ้าวอุตส่าห์จะไปดูคนโอ้ยเป็นอีกแล้ว ตาไหนจะได้เป็นฆาตกรบ้างเนี่ย อยากเป็นนายอำเภอสักครั้งไม่ได้เลย อุ้ย โหด โหดเกิน
ที่วิบวับ ที่วิบวับที่อยู่นอกโลก ไม่มีใครเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะอะไรอะ อย่าขอร้องมันยาก
มี12คน ถือว่าเยอะอยู่นะยังไม่มีใครตาย
ฉันเป็นเอเรียนมาจากดาวอังคาร
แต่ฉันอยู่ในนี้
ว้าย
แม่ตาย แม่เจ้า
พระเจ้าหลวงพ่อ
พี่ดา
ว้า เสียงนี้ดังมาก
คนนี้เป็น
ทารายังไม่ตาย
ตายแล้ว
เอาพูดผิดทาราตายแล้ว
ตายแล้ว
ฉันยังไม่ตายฉันพูดได้
ตายจนได้
ไม่นะ
ไปเลย
ใครเป็นคนกล้า
เต้นให้ดู เป็นไร มีกระแส
โอ้ยดังเกิน โหดไม่ บอกเลยเนาะ
ชนะ คนนี้ชนะ
ชนะอะไร
เนี่ยพี่ดาทะลุหมดเลย นายอำเภอก็ตาย
เก่งเกินอ่ะนายอำเภอไม่เก่ง
นายอำเภอไม่เก่ง
นายอำเภอคนนี้ก็ไม่เก่ง
นายอำเภอตายทุกรอบ
มีเวทมนต์คาถาจะเสกให้ไม้เป็นไม้บู
บู
ไอคิโอ
คาฟาโต
โนนโม
นะโมนะโม
นโม love you
love you love you
สำหรับแบบนี้นะคะก็เพียงเท่านี้แหละค่ะใครอยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ